จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มนะเข้ามาเรียบร้อยนะสำหรับรถ แช่เย็นนะรถตู้เย็นด้านหลังแบบนี้นะฮะแช่อาหารซีฟู้ดอาหารทะเลนะอะไรที่เกี่ยวกับ ของแช่แข็งนะฮะคันนี้เข้ามาเรียบร้อยนะเป็นตอนเดียวนะดีเซล Toyota Hilux Revo นะ 2.4 นะ Single Cab นะครับปี 2021 ไมล์ 65,000 นะครับ เป็นตู้ความเย็นของ MPC นะเป็นตอนเดียวด้วยนะใครสนใจนะดูคลิปนี้จบรีบจองเข้ามาได้เลย สวีดัสสวัสดีครับผมใจธอร์ออโต้นะและทีมงานธอร์ออโต้นะวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมมีรถทำมาหากินเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวมีอะไรบ้างรายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะแต่ก่อนอื่นนะครับฝ่าย FC ทุกท่านนะครับ แฟนเพจนะลูกค้าทุกท่านนะติดตามธอร์ออโต้ของเราไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรถเข้าออกใหม่ๆนะสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 Entry Single Cab นะครับหรือว่ารถตอนเดียวนะปี 2021 ไมล์ 65,000 กิโลเท่านั้นเอง นะ รายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะคันนี้เป็นรถทำมาหากินอีกหนึ่งคันนะที่ครบเลยนะได้คันนี้ไป ถือว่า ส่งของนะส่งของส่งซีฟู้ดส่งอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแช่เย็นนะได้หมดเลยนะคันนี้มาในคันสีขาวเดิมโรงงานทั้งคัน นะครับมาในแบบเดิมโรงงานเลยนะ ตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียมนะด้านหน้าได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยสวยๆเลยฝากระโปรงนะครับได้แท้เดิมนะครับเงาวับแบบนี้เลยไฟหน้านะเป็น multi reflector นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับไฟสูงไฟหรี่อยู่ในหลอดเดียวกันหมดเลยนะ อ่ะในส่วนของไฟตัดหมอกไม่มีนะครับแต่เป็นสีดำเงาแบบนี้สวยๆเลยนะด้านหน้านะประมาณนี้นะครับ ตู้เย็น นะตู้เย็นได้เป็นของ MPC นะได้เป็นของ MPC เลย นะครับเดี๋ยวมีอะไรเราค่อยไปดูนะในส่วนของล้อนะได้ล้อเดิมโรงงานเลยนะล้อกระทะ นะครับยางปี 2023 นะรถปี 2021 ยางปี 2023 นะยางยังใหม่ใช้ได้ยาวๆนะครับ สวยนะ ก็ถือว่าตามสไตล์รถที่เอาไว้บรรทุกนะแม็กขอบ 15 ด้านในนะได้โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยตัดรอยต่อนะครับรอยชนหนักแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มรถ นะครับ ตัวโลโก้ตัวหนังสือยังอยู่ครบนะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าด้วยนะกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะมีกันสาดมาให้เรียบร้อยกระจกก็ได้แท้เดิมนะที่จับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะเปิดเข้ามาภายในโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำนะไม่ต้องบอกก็รู้นะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ สองที่นั่งแบบนี้ นะ สวยๆนี้เลยนะรายละเอียดนี่ ดูรอยเม็ดอาร์ค นะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมเลยนะเดิมโรงงานเลย นี่ นะครับได้แท้เดิมนะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันเลย นะประมาณนี้ ในส่วนของชุดสีตัวน็อตนะด้านข้างแก้มรถฝั่งซ้าย นะครับไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีแกะเลย นะประมาณนี้นะครับสวยๆเลย เดี๋ยวดู ด้านข้าง นะ อันนี้จะเป็นตัวที่เหมือนแบบเปิดระบายน้ำ แบบว่าระบายอะไรละลายน้ำแข็งนะแล้วก็เปิดทิ้งได้นะตัวรอยเม็ดอาร์ครอยโครงสร้างก็เป็นรอยโครงสร้างเดิมเลยที่ทำมานะเพื่อลด ส่งของโดยเฉพาะนะด้านตรงกลางนี้ถือว่า ดูโครงสร้างนั้นน่าจะแข็งแรง นะตัวโครงสร้างนะครับตัวน็อตนะรอยทิ้งนะที่ทิ้งน้ำนะครับตัวนี้เป็นดีเซลนะครับเป็นดีเซล นะในส่วนของล้อแม็กกระทะด้านหลังนะก็เป็นยางปี 2023 เช่นเดียวกันทั้ง 4 เส้นเลยนะครับตัวแหนบนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องบรรทุกนะครับเสริมมาให้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะยางอารมณ์อะไหล่มีครบนะครับยางอารมณ์อะไหล่มีครบอุปกรณ์การเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางมีครบนะครับตัวรอยเชื่อมนะรอยเชื่อมได้เป็นรอยเชื่อมเดิมเลยนะรอยเชื่อมเดิมโรงงานทั้งหมด นะครับ แบบนี้เลย นะนี่ก่อนอื่นนะ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวดูภายใน โอ้ถือว่า เป็นรถทำมาหากินหนึ่งคันนะตอนเดียวนะดีเซลนะมีแอร์อยู่ด้านบน นะครับความสูงของตู้นะฮะ1.80 เมตรนะความกว้างนะครับสูงจากพื้นนะ2.60 เมตรความกว้าง ของตู้นะ1.80 เมตร นะครับความยาวของตู้2.60 เมตร นะครับแบบนี้เลยนะความยาวของตู้เนี่ยนะฮะ2.60 เมตรความสูง1.80 เมตร นะมีไฟส่องสว่างด้านบนให้นะครับด้านหลังก็เป็นบันไดนี่สแตนเลส นะด้านหลังนะแข็งแรงแน่นอนเป็นตู้เก็บความเย็นนะฮะได้ดีอีกหนึ่งตู้เลยนะฮะเพราะว่าเขาจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ เป็นโลโก้ของเขานะ MPC นะครับก็คือติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะเป็นตัวรถคันนี้เลยนะถือว่า ครบ นะไฟทองไฟท้ายมีครบนะติดหมดนะฮะไฟท้ายติดหมดนะครับเห็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า นะด้านหน้า มี option อะไรสำหรับตู้ นะครับ ในส่วนของด้านหน้า นะรถปี 2021 นะเราก็ได้ยางใหม่ด้วยนะยางปี 2023 นะไมล์คันนี้ 65,930 กิโล นะครับไมล์ 930 กิโลนะถือว่า ไมล์น้อยนะไมล์น้อยมากพวงมาลัยได้3ก้านแท้เดิมเลยนะเครื่องเล่นได้เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะเป็นจอ Android นะครับ ไฟฉุกเฉินก็ใช้งานได้ปกติเลยนะแอร์เป็นอนาล็อกนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์แบบนี้เลยนะในส่วนของตัวนี้นะเราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน นะทำสวิตช์มาให้เรียบร้อยนี่เปิดเสร็จปุ๊บ เราเปิดตรงนี้ จะบอกกับอุณหภูมิ นะอุณหภูมิด้านหลังนะครับในตู้ว่าในตู้ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะเก็บความเย็นเท่าไหร่นะในส่วนของสีเหลืองนี่จะเป็นละลายน้ำแข็งนะสมมุติเรากดตรงนี้ก็น่าจะเป็นละลายน้ำแข็งเลย นะครับก็จะบอกอุณหภูมิตรงนี้นะมีมาให้เรียบร้อยครบ เสร็จสับเลยนะคันนี้ เดี๋ยวบอกราคานะเดี๋ยวไปบอกราคาหน้ารถเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง นะ คือรถเดิมทั้งคัน นะครับ รถเดิมทั้งคันนะเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ เดิมทั้งคันแน่นอน อ่ะ ในส่วนห้องเครื่อง นะตัวฝากระโปรงก็ได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะเป็นตา toyota นะครับตัวน็อต นะครับตัวน็อต ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะมี ABS มาให้เรียบร้อยตัวโครงสร้างด้านหน้า นะครับตัวน็อต นี่ที่ล็อกฝากระโปรงนะครับไม่มีถอดนะโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องแบบว่าสะอาดมากนะห้องเครื่องสะอาดมากแผ่นพงแผ่นเพจยังอยู่ครบนะตัวน็อต นะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยดูห้องเครื่องสะอาด นะครับมีรอย mark รอยแต้มสี นะครับรอย mark รอยแต้มสีตามหัวน็อต ครบเลยฝากระโปรงนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีชนหนักมีความจมน้ำแน่นอน นะสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับ Entry Single Cab นะปี 2021 นะไมล์ 65,000 นะครับไมล์ 65,000 กิโลเป็นดีเซลนะเป็นตอนเดียวตู้เย็นของ MPC นะครับเป็นรถทำมาหากินหนึ่งคันนะส่งของซีฟู้ดส่งได้หลายอย่างนะที่เกี่ยวกับ อาหารแช่เย็น นะครับออกไปนี่คือทำมาหากินได้เลยนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ นะฮะตอนเดียวตู้เย็นแบบนี้นะแต่เป็นดีเซลนะครับคันนี้เป็นดีเซลนะ ค่าตัวนะฮะ 545,000 บาทนะ 545,000 บาท นะ 545,000 บาท ได้รถทำมาหากินทั้งคัน นะได้รถทำมาหากินทั้งคันใช้ได้ยาวๆนะครับ รายละเอียดประมาณนี้คร่าวๆนะใครสนใจนะดูคลิปนี้จบนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้นะผมใจธอร์ออโต้นะและทีมงานนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับ Revo คันนี้ใครสนใจนะรีบจองเข้าไปเลยรถยังว่างอยู่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ